คำแพงตัวต้นพี่มันซื้ออีหยังคำคูณหรือทองคูณ อันน้อยๆนี่ก็คำแพงตัวอีหลาคำแพงตัวตัวแม่ อย่า <laughs> น้องวัวกับน้องควายว่ามันวัว น้องควายกำลังออก ควายออกลูก
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนั้นสาวยาก็ได้มีโอกาสเดินทางมาทำธุระแถวบ้านนะคะ ก็เลยได้ออกไปวัดค่ะ ไปเยี่ยมยามพ่อแม่พี่น้อง เยี่ยมยามพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ บังเอิญว่ามื้อนั้นควายของพี่สาวพระอาจารย์เพิ่นก็ออกลูกพอดีค่ะ สาวยาก็เลยได้ออกไปเบิ่งควายน้อยกับแม่อยู่หลังวัดเนาะค่ะ พอดีเขาเจ้าเพิ่นก็เลยปันน้องควายให้เนาะค่ะ ให้มาต้มกินกับแม่อยู่บ้านเนาะค่ะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่สาวพระอาจารย์ ครอบครัวพระอาจารย์ สุผู้สุคนนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของควายตัวนี้เนาะค่ะ ก็ขอให้มี สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน เงินไหลนองทองไหลมากินบ่ไหวใช้บ่หมดนะคะ ได้มาต้มกินเป็นอาหารเย็นพอดีค่ะ อาหารชั้นยอดนะคะของคนอีสานนะคะ บางคนเพิ่นก็มักมักเลยค่ะ ต้มน่องวัวน่องควายเนาะค่ะ ก็ต้มกินกับตำบักหุ่ง ส้มผักเสริมหน่อไม้พอดีค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับเจ้าของควายเนาะค่ะ ก็ขอให้หมานๆค้ำๆคูณๆเนาะค่ะ ในปีต่อๆไปก็ขอให้ออกแม่แพร่ลูกดีๆเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ ก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ